ทำพรอมมานั่งล้อมผ้าควงอาสารพันมีมากมากผู้ผู้ป่าปดามีข้าอ่านปงลงเลียนสอนมีซุ้มนั่งกะสิงฟอนหาบแห่ห่มเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพอมพังดอกสมังดอกอมแกมหมูมันป่า ล้วนมาลาของหอมหามามุนหมองยามเมื่อตาเวินหลอกหลับลงป่าแสงยามเมื่อแลงตาเวนเินแดงหลับลงป่าไม่ขวัญเจ้าไปโอไตที่ใดทางใดให้ขึ้นมาไวไวเทียมคิงยาซาขวัญเจ้าไปทางโคกอยู่ดงสนป่า